เซลล์แอดมินแชทที่เป็นเซลล์ด่านแรกอะไม่ควรได้ค่าคอมมิชชั่นแบบบาทแรก ค่าคอมแบบขั้นบันไดมันเหมาะกับการขายครั้งแรกค่ะ ที่อยากจะยึดให้พนักงานขายอะเขามีส่วนร่วมกับการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า เพราะถ้าเราวางแต่ตัวเลขไม่ได้ดึง KPI มาเกี่ยวข้อง พนักงานจะทำงานแค่เพื่อตัวเลข ตัวเดียวเท่านั้นก็คือยอดขาย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเซลล์แอดมินแชทที่เป็นเซลล์ด่านแรกอะไม่ควรได้ค่าคอมมิชชั่นแบบบาทแรกตั้งแต่บาทแรก คือควรจะวางเลยว่าทำยอดเท่าไหร่ถึงได้ค่าคอมกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วมาประกบกับ KPI อีกว่าได้ KPI 80% เนี่ย 80% เราก็ถือว่าเฮ้ยเรายังรับได้เนาะได้ KPI 8% แต่จะได้ค่าคอมที่ rate ที่ต่ำลง แต่ถ้าได้ KPI 100% you เอาไปเลยค่าคอมมาตรฐานขององค์กร แต่ถ้าเกิดว่า you ทำได้เกินความคาดหวังขององค์กร you เอาเพิ่มไปอีกเลยแบบนี้จะเป็น 0.5 1 1.5 ก็ยังได้ เพราะฉะนั้นต้องเคาะตัวเลขออกมาให้ได้ก่อนว่าเราจ่ายไหวที่เท่าไหร่นะคะ